ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประวัตินักฟุตบอลเกฟินเดอ บรอยเนอร์นะครับ เกฟินเดอ บรอยเนอร์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน คศหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เป็นนักฟุตบอลชาวเบลเยียมที่พูดภาษาเฟลมิช ภาษาดัตช์ถิ่นเบลเยียม เป็นภาษาหลัก ปัจจุบันเล่นให้กับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้และทีมชาติเบลเยียม ในตำแหน่งกองกลางตัวรุกหรือปีก ชื่อเต็มเกฟินเดอ เบรยเนอร์ วันเกิด ยี่สิบแปด มิถุนายน คศหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง สามสิบสาม ปี สถานที่เกิดโดงเงินประเทศเบลเยียม ส่วนสูง หนึ่งแปดจุดหนึ่ง เซนติเมตร ตำแหน่งกองหน้าตัวกองกลางตัวรุกปีก ข้อมูลสโมสร สโมสรปัจจุบันแมนเชสเตอร์ซิตี้ หมายเลข สิบเจ็ด เดอ บรอยเนอร์เริ่มต้นอาชีพการเป็นนักฟุตบอลกับสโมสรกาแอเซแคงได้เป็นผู้เล่นตัวจริง และมีส่วนช่วยให้ทีมสามารถคว้าแชมป์เบลเยียม เอ้ย คว้าแชมป์เบลเจียนโปรลีกฤดูกาล สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด ได้สำเร็จในปีคศ สองพันสิบสอง ย้ายมาเล่นให้กับสโมสรเชลซี แต่ก็ตกเป็นตัวสำรองและยังถูกส่งให้สโมสรแวร์เดอร์เบรเมินยืมตัวด้วยต่อมาในปีคศ สองพันสิบสี่ ตกลงเซ็นสัญญาร่วมวอล์ฟบวกด้วยค่าตัว สิบแปด ล้านปอนด์ เดอ บรอยเนอร์ลงเล่นให้กับทีมชาติเบลเยียมชุดใหญ่เป็นครั้งแรกเมื่อปีคศ สองพันสิบ และจนถึงปัจจุบัน ได้ลงเล่นแล้วมากกว่า ยี่สิบ นัด เขาเป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติเบลเยียมที่เข้าไปถึงรอบก่อนรองชนะเลิศของการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ ในต้นฤดูกาล สองพันสิบห้า ถึง สิบหก เดอ บรอยเนอร์ได้ย้ายมาสู่แมนเชสเตอร์ซิตี้ในพรีเมียร์ลีกด้วยค่าตัว ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ ประมาณ สองพันเก้าร้อยหกสิบ ล้านบาท และสัญญา หก ปี และยิงประตูแรกในพรีเมียร์ลีกให้แก่แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ในในนัดที่ หก ของฤดูกาล ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่สนามเอติฮัดสเตเดียม โดยเป็นฝ่ายแพ้ไป หนึ่งถึงสอง ประตู ก็ขอจบคลิปประวัตินักฟุตบอลเควินเดอบรอยไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซัพซะไคร้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปให้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ขอบคุณครับ